ไม่เหลือแล้ว เข้ารองเท้าแล้ว
พี่
ตรงนี้อย่ามา มาตรงนี้ ต้องลงมันจะกลับไหมคะ
ไปเลยนำไปก่อน
กลับทางนี้ใช่ไหม
จะดูลาย
เจ็ดพี่
จบถ้าได้ขนาดนั้น
เหยียบหญ้าไปด้วย
ได้ไม่ได้ ไม่ได้ในลายนั้นได้
พี่ไม่ต้องดูแล้วล่ะลายอะตรงไหนก็จม เออมาเออพี่
โอ้โห ไม่ได้
กลับทางนี้เลยไหมทั้งนั้นน่ะ
โอ้โห
เอาที่กลับทางนี้
ไม่ลายนี้ได้
ไปหลังไปหลังไปแล้ว
ลายนี้ได้
อ๋อ
เฮ้ยแต่ต้องไปตรงนี้
โบกมือได้เลยอู้
บายบาย บายภูกระดึง ปล่อยมือนะ
ได้เลย
สบาย
พี่มัน ปั่นนำไม่ได้หรอก
ไป ไปใช้แซงไปเลย
เอางั้นใช่ไหม
5 โล 50 โล
อ่ะฮะ
เรารู้สึกเหมือนแบบเราดีใจอะ ว่าเฮ้ยแม่งจะถึงละ
เออ
แต่พี่นึกออกว่าเนี่ย ผมรู้สึกว่าอีก2 โลข้างหน้าเนี่ย
เออ
แม่งจะถึงละ
เรารู้สึกไม่ดีใจเลย
ผมว่า เออ
อยากไปต่อ
ใช่
มึงกลับไปลมสักเลยไป
ไม่ใช่พี่ ชัดเลย ผมอุตส่าห์
<laughs> เข้าใจคือมันรู้สึกว่าความสนุกมันยังไม่สุดใช่ไหม อยากอีก
ใช่
เหมือนกันพี่ก็อยากจะให้มันยืดถนนตรงเนี้ยนะ
ไปอีกตั้งหน่อยนึง
ไปอีกสักหน่อยนึงให้มันเป็นทางลงอย่างนี้ตลอดนะไม่มีทางขึ้น <laughs> ถ้าทางขึ้นไม่เอานะ <laughs> ขอเป็นทางลงเงี้ยค่อยๆเคิร์ฟลง
เฮ้ย
นะ
ผมว่าผมจะเอาซีนตั้งกี่เนี่ยขอ พี่รอแป๊บ อารมณ์ฟุ้งหมดเลยอ่ะ เฮ้ยเอาใหม่เด้อพี่
ฮะโอ้โหและเนมจะหมดแล้วด้วย วันนี้ได้อะไรที่สุดยอดมากเลยนะ แต่ว่าอะไรที่โอ้โหแบบดูดิ
นะผมไม่ได้เสียใจเลยนะที่ผมไม่ได้เจอเลย
นะ แต่ละคนสภาพร่อมแร่นะ
งอม
ง่อมเขาเรียกว่าง่อมเลยใช่ไหม
อืม
ล่อแร่เลย
ปัดผ้า
นะฮะ แต่ว่าเราสนุกนะฮะสนุก ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะเรา
มีแรงเท่าไหร่ใส่
คือผู้พิชิตภูกระดึงและเคยมาขี่จักรยานบนภูกระดึงนะฮะ พิชิตผาลมสัก ไปกลับ เกือบ20โลนะฮะ80 18โลกว่าๆนะ
เมื่อกี้ตอนไปก็ จักรยานไป ตอนกลับเอาจักรยานคืนก็ต้องได้เงิน1,200คืนใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่จริงป่ะ
เอาเฮ้ย
ถูกปะ มันต้องอย่างนั้นไหม
ถ้ามันจำเฉยๆหรอ
ก็ตอนไปเราจ่าย1,200
นะเขาโมด เขาไม่หักค่าเสื่อมก็บุญแล้วโมดอย่าไปเอาเลยเดี๋ยวพี่เขาบอกว่าเอาเนี่ยเสียหายอะไรบ้างเนี่ย
น่าจะ3,000เลยนะคะค่าเสื่อม
นะ
เรียนนู้นไม่เปลี่ยนใหม่อ่ะ
เพราะว่าโซ่ก็เปลี่ยน
โซ่ก็เปลี่ยนอะไรก็ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก
อ๋อกลุ่มพี่เนี่ยเหรอ
นั่นเห็นไหมรู้เลยเห็นไหม
คันเบาะแดง
บริการดีมากครับขอบอกว่าน้องเขาแบบว่าเยี่ยมมากเลยแบบว่าเขาเปลี่ยนทั้งโซ่ทั้งเฟืองท้ายให้เลยเพราะเฟืองท้ายมันรูด
คันนั้นนะคะโซ่
มันฟลืดฟลืดฟลืดขึ้นไม่ได้เลย รูดให้นะฮะ ขึ้นแล้วนะฮะ
ของนงทุกคืนหมวกด้วย
หัวก็ใส่อยู่
เดี๋ยวกลับไปเลย
หมวกครับหมวกครับ
เอาหมวกเหรอผมต้องคืนเขาด้วยเหรอเอาไม่ได้ให้เหมือนถุงมือเหรอ โอ้โหนี่ผมกะจะเป็นที่ระลึกนะเนี่ย
เอ้ยผมนึกถึงเรื่องของแถมได้อันนึง
ฮะ ฮะ
ที่เลย
อ่า
มันจะมีสกายวอล์ก
อ่า
เขาเสียตังค์20 บาทเขาให้ถุงรองเท้าฟรีอันหนึ่งด้วยนะถุงเท้าอะ
อ่าฮะ เหรอ
อ๋อใช่ใช่
นะไป
ผมอะ
ถุงสวมถุงผ้า
เฮ้ย เขาลืมแล้วไป
ผมก็เลยเอาเก็บไว้เลยนะ
เขาลืมแล้ว
เดี๋ยวเขาจะจับ
พี่ของ
ขอบคุณครับ แล้วบัตรประชาชนไม่เอาเหรอเอาไหมบัตรประชาชนอะไร นายเกียรติศักดิ์ไปเอาบัตรประชาชนก่อน
ปราโมท
ฮะอ้าวไม่ใช่นายเกียรติศักดิ์เหรอ
นางสาวปราโมท
น้องชี้หน้าให้นายเกียรติศักดิ์เอาบัตรประชาชน
เอานายเกียรติศักดิ์เชิญรับบัตรก่อนครับ
ครับครับครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณนะคะ